สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 17 ธันวาคมนะคะ คุณได้ราชินีถือเหรียญกลับหัวส่วนเขาได้ The Hierophant นะ ไพ่ราชินีถือเหรียญกลับหัวนะคะสำหรับคนมีคู่วันนี้เรื่องการงานการเงินนะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัดนะ ต้องแก้ไขนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็อาจจะมีอะไรที่ทะเลาะกันนะคะ มีอะไรที่ไม่พอใจอยู่ แฟนคุณได้ The Hierophant ไพ่ดีมากนะคะ คุณน่าจะคบกับคนที่มีวุฒิภาวะสูง หรือว่าเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะ เรื่องการงานเรื่องอะไรแบบนี้มั่นคงดีนะคะ เขาอาจจะช่วยคุณได้นะคะ ในการจะปรึกษาหารือกัน ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ด้วยทะเลาะกันเนี่ย แฟนจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ มีพลังงาน deception ด้วยมีความลับบางอย่างต่อกันนะ อาจจะเป็นเราหรือเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าควรจะพูดคุยกัน แล้วก็คุยกันในวันนี้เลยก็ได้นะคะ Choose a new direction เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้ายังทำอะไรแบบเดิมๆอยู่เนี่ยปัญหามันก็ไม่สามารถแก้ไขได้ อันนี้ใช้ได้ทั้งเรื่องรักแล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินนะ คนโสดในวันนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบมี commitment แต่ว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่เขามีความพร้อมนะคะ เขาเนี่ยถ้าเข้ามาในชีวิตคุณจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะ แต่ยังมีพลังงาน deception ก็คือว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะคะ ตั้งแต่ได้เริ่มเจอกันได้เริ่มคบหาจะต้องใช้เวลาในการที่จะคบหากันไปนะคะ ในระยะยาวนะ